สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำบทสรุปกิจกรรมครบรอบ หก ปีเกม Line Rangers นะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะอ่าซึ่งกิจกรรมครบรอบ หก ปีทั้งหมดนะครับจะไปจบลงวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมนะครับก่อน สี่ ทุ่มนะอ่ะฉะนั้นยังพอมีเวลาอีกหลายวันนะครับช่วงนี้ออกไปไหนกันไม่ได้อยู่แล้วนะก็ทำกิจกรรมนะครับครบรอบ หก ปีให้ครบกันหมดก่อนละกันนะจะได้สบายใจนะครับเผื่อบางคนลืมนะครับหรือว่าพลาดอะไรไปนะอดรางวัลนะครับบอกเลยว่ารางวัลมีแจกนะครับค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอาส่วนวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับหลังจากปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับก็จะเป็น Ranger ตัวใหม่ประจำเดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นโคโรโบ Ranger นะอ่าโคโรโบ Ranger จะเป็นเรื่องอะไรจะเก่งแค่ไหนความสามารถจะโหดหรือเปล่านะครับอันนี้รอติดตามเลยนะครับซึ่งรูบี้เนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะว่าอยากจะให้เก็บนะครับคือเดี๋ยวเสาร์นี้นะครับก็จะมีรูบี้ฟรีนะครับจากปิดลีก พี วี พี อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะเป็น Ranger ตัวใหม่แล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยใช้คำนี้เสมอนะเปิดช้าตลาดวายนะครับคือเปิดช้าเนี่ยจะต้องใช้ดวงเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะฉะนั้นเนี่ยเปิดวันที่ Ranger มาใหม่เนี่ยจะดีที่สุดนะครับคือบางคนถามเข้ามาว่าควรเอาไปเปิดกาชา Pick Up ตอนนี้ดีหรือเปล่านะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะคือถ้าเกิดเปิดได้ซันนี่บินมาเนี่ยมันก็ช่วยทีมได้ดีมากๆครับแต่คราวนี้โคโรโบ Ranger เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไรเก่งแค่ไหนนะเกิดมันเก่งขึ้นมาเดี๋ยวเก็บรูบี้ไม่ทันนะเปิดที่หลังตลาดวายนะครับอันนี้เตือนเอาไว้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะก่อนอื่นนะครับต้องไปติดตามเพจ Line Ranger ทางการนะครับอันนี้เป็นเพจทางการของไทยนะอ่าซึ่งทีมงานไทยเนี่ยก็จะอยู่กันในนี้นะครับควรจะต้องไปกดติดตามนะครับเพราะว่ากิจกรรมข่าวสารเนี่ยเขาจะมีอัปเดตอยู่ตลอดนะครับมีปัญหาอะไรอยากให้แก้อะไรก็ไปสอบถามเขาได้นะจริงๆเนี่ยเขามีลิงก์นะครับลิงก์ของอ่า ไลน์นะครับซึ่งทีมงานก็เป็นทีมงานของ ไลน์เนี่ยแหละซึ่งข้อมูลนะครับส่งแจ้งไปเนี่ยเขาก็จะรวบรวมนะครับแล้วก็ส่งไปทางทีมผู้พัฒนาอีกทีหนึ่งนะอ่าซึ่งโคโรโบ Ranger นะครับในนั้นไม่มี spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะมีแต่คำใบ้นะครับซึ่งคำใบ้ล่าสุดก็คือเท่นะครับคือเท่เนี่ยต้องถามว่ามันมีอะไรที่ไม่เท่บ้างนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยไปรอดูแล้วกันนะส่วนช่องผมครับ TKrangers Game Zone นะครับ TKrangers พิมพ์ตามชื่อช่องเลยนะในเพจ Facebook นะครับก็หาเจอกันอย่างแน่นอนนะอ่ะมีอะไรผมก็จะอัปเดตอยู่ในเพจนะครับอ่าเทคนิคข่าวสารเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีลงกันอยู่ตลอดเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะติดตามทั้งสองเพจเลยนะครับแต่เพจนี้ควรจะต้องไปดูนะไปดูที่ปักหมุดเป็นหลักก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมแรกกันนะครับก็จะเป็น อ่าตั๋วครบรอบหกปีนะครับอันนี้เบื้องต้นนะน้องๆถามทุกวันครับวันหนึ่งนี่ช่วงนี้จะเยอะกว่าปกตินะวันหนึ่งนี่แบบทะลุห้าสิบคนนะครับว่าที่ตัวไหนใช้ดีตัวไหนไม่ดีป้าตัวไหนดีนะครับ คือไปดูคลิปเปิดตั๋ว หก ปีนะครับ ผมจะบอกเอาไว้ทุกตัวในทุกคลิปเลยนะครับว่า Ranger ตัวไหนใช้ดีครับ ใช้ดีชนิดที่ว่าใช้กบปั้นขึ้นมาใช้งานเลยนะครับ หรือว่าตัวไหนที่พอจะใช้งานได้ตามลีกต่างๆที่เราอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องสะสมนะ เปิดให้ได้ตัวซ้ำเนี่ยให้ครบ ห้า ตัวค่อยปั้นขึ้นมาใช้นะ ไม่อยากจะให้ใช้กบนะครับ เพราะว่ากบเนี่ยอยากจะให้ปั้นตัวที่มันโหดจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ใช้งานไม่ได้เรื่องเลยไม่ต้องเก็บนะครับ เอาไปย่อยทิ้งเลยนะครับ เอาคริสตัลนะอ่าแล้วก็เอาคริสตัลเนี่ยไปลุ้นกระดานกบนะครับ ไปดูคลิปกันได้นะอ่าส่วนตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวคำนวณให้นิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดเราเก็บครบทุกอย่างไม่มีพลาดเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมี เก้าสิบ ใบนะครับอ่านับถึงวันนี้จะเป็น แปดสิบห้า ใบนะ เพราะว่ายังเหลืออ่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะอีก ห้า ใบนะ อันนี้คือ login รายวันนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเขาจะแจกตอนเข้าเกมครั้งแรกนะครับ สิบ ใบนะครับอ่าภารกิจพิเศษ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อ่าตาราง login นะ ตาราง login พิเศษ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ตาราง login รายเดือนครับ ทั้งหมดอย่างละหกก็เป็น ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ login รายวันนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภานะครับ จนถึง สามสิบ นะ ทั้งหมด สามสิบสอง ใบนะครับ ตอนนี้แจกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด เหลืออีก ห้า นะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ครบนะครับ แล้วก็ขาดแค่ สอง ใบ อ่ะ มันมีกาชา Pick Up อยู่นะ นี่กาชา Pick Up นะครับ เสีย สามร้อย นะครับ ก็ได้ตั๋วเพิ่มมา สอง ใบนะ อันนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะสำหรับผมผมมองว่าอาจจะไม่คุ้ม แต่อย่างที่บอกว่าในกาชา Pick Up เนี่ย มันก็มี Ranger ตัวอื่นอยู่ด้วยนะ และยิ่งถ้าเกิดเปิดได้ตัวบิน อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็แล้วแต่นะ แต่อย่างที่บอกว่าอยากให้รอโคโรโบ Ranger นะครับ ส่วนตัวนะครับจะเปิดแบบ สิบ หรือ ยี่สิบ ดี อันนี้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าทีมไม่มีมูลดุริยางค์นะครับ ไม่มีบอสจระเข้อยากจะให้เสี่ยงเปิดแบบ ยี่สิบ สักครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยใช้งานได้ดียาวนานนะครับคลิปการใส่เกียร์อะไรต่างๆเนี่ยดูย้อนหลังได้ที่ช่องนะ อันนี้จะถามกันเข้ามาเยอะครับ คือทุกวันนี้ตอบไม่ทันแล้วนะครับ มาดูกันอีกกิจกรรมนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมหมู่นะครับ คืออยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ รอรับรางวัลกันเฉยๆนะครับ อันนี้บอกกันนิดนึงนะ ทุกๆกิจกรรมตอนนี้เนี่ยเขาจะเริ่มแจกรางวัลหลังจากจบกิจกรรมนะ จบกิจกรรมวันที่ สามสิบ มีนาตอนสี่ทุ่มใช่ไหมหลังจากนั้นนับไปเลยครับ หนึ่ง อาทิตย์นะ เขาก็จะทยอยแจกนะครับ ถ้าเป็นของปีที่แล้วเนี่ยประมาณสักวันที่ หนึ่ง เมษายน สอง เมษายน สาม เมษายนเนี่ยก็จะเริ่มทยอยแจกแล้วนะครับสำหรับรางวัลนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมหมู่ครับก็คือนะครับเราจะต้องไปแชร์นะครับ ก็คือไปที่เพจทางการเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูนะอ่าลิงก์ปักหมุดนะครับอ่าไม่ใช่ดิโพสต์ปักหมุดนะครับไป like and share นะครับ มันก็จะนับจำนวนนะทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น Twitter นะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไป retweet นะครับได้นะใครที่เล่น Twitter เนี่ยก็ไปที่ Line Ranger นะครับใน Twitter นะครับไป retweet เขาเนี่ยเขาก็จะนับจำนวนเหมือนกันนะ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือจะเป็นอ่าไลน์ทางการนะครับของไต้หวันคือผม add ไปนานแล้วจนผมจำ ไอ ดี ไม่ได้อะผมก็เลยไม่สามารถที่จะมาบอกเอางี้ดีกว่าเพจอ่า LINE Rangers ทางการของไทยดีกว่านะครับไป like and share นะ อันนี้เขาจะนับจำนวนนะครับ อันนี้ตามนี้นะครับคือมันผ่านไปทั้งหมดแล้วนะ หกพันหกร้อยหกสิบหก ครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราการันตีได้กันหมดแล้วนะ ก็คือกบดำอัลตร้านะครับ แต่คราวนี้ตัวเกมใจดีนะครับ คือเห็นว่าไปถึง หกพันหกร้อยหกสิบหก ครั้งเรียบร้อยแล้ว เขาเพิ่มแบบ หมื่น มานะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็นพิเศษนะ ซึ่งไม่มีที่ให้ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่แล้ว ก็เลยแนะนำนะว่าใครยังไม่ได้แชร์นะครับอ่ะใครมีเพจ Facebook เยอะๆนะครับ ก็ไปแชร์เพจทางการนะ Like and Share นะครับ เราก็จะได้รางวัลเพิ่มนะครับ ก็คือกบแปดดาว กบแดงแปดดาวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กบดำแปดดาวหนึ่งตัว อันนี้คือเพียบเลยทีเดียวนะ อย่างที่บอกครับ ไอ ดี สร้างใหม่ตอนนี้ สอง เดือนได้หนึ่ง max สบายๆเลยนะ เพราะว่ากบนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่าอีกหนึ่งทางที่ต้องไปทำนะ อันนี้ลืมบอกนะครับ Line Ranger ทางการของไทยนะ ก็ไปที่บัญชีเอ่อบัญชี ไลน์ ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ไปที่กลุ่ม ไลน์ ทางการนะครับ แล้วก็ search หาตามนี้เลยนะ Line Ranger ไทยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ add ไปแล้วอย่าบล็อกนะครับ ถ้าบล็อกนะครับไม่ได้รางวัลนะ ต้อง add ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร add ไปแล้วนะครับ ก็อย่าบล็อกนะ อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ได้รางวัลนะ ไม่ใช่ว่าทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาตายน้ำตื้นนะอ่าอันนี้ไม่ได้นะครับ พลาดนะครับ อันนี้ส่วน ไลน์ไต้หวันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมลืม ไอ ดี ไลน์ ไปก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำก็ได้นะ ไปแชร์เอาแล้วกันนะครับ ในเพจ Facebook ทางการนะครับอ่ะต่อไปกิจกรรมสำคัญนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะ ไม่ทำนี่ต้องใช้คำว่าอดรับประทานนะครับ ก็คือกิจกรรมแชร์ให้เพื่อนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ตามที่บอกนะ ต้องไปอ่ากดนะครับ ติดตามเพจทางการกดไลค์กดไลค์นะครับ เพจไม่ใช่ดิเขาเรียกกดแล้ววะกดติดตามนะครับ กดติดตามบัญชีไลน์ทางการอันนี้อ่าบัญชีไลน์ทางการอันนี้นะครับ ก็ไปหากันได้นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นแคมเปญแชร์ให้เพื่อนนะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนห้าคนเท่านั้นนะอ่าห้าคนเท่านั้นนะครับ ผมทำไปสิบเอ็ดคน เพราะว่าเผื่อเผื่อพลาดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้แชร์กับพวกอ่าอะไรอะ ไอ ดี ผีอะไรประมาณนี้นะ เขาให้แชร์ไปสำหรับคนที่แบบว่าเอ่อมีตัวตนจริงๆนะครับ ยิ่งเป็นคนที่ยังเล่นเกม Line Ranger อยู่ อันนี้ยิ่งดีนะครับอ่ะอันนี้รางวัลเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่มนะอยู่อยู่ที่ว่ามันจะได้เป็นกบแดงแปดดาวนะครับ หรือว่ากบดำแปดดาวนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยก็ไล่ทำกิจกรรมกันให้ครบนะครับอ่ะเดือนนี้ทั้งหมดกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะหลักๆก็จะเป็นอ่าเพจนี้นะครับที่ควรจะต้องไปติดตามเป็นอย่างยิ่งนะ แล้วก็ไปดูกันที่ปักหมุดเพจก่อนนะครับ ลิงก์ต่างๆมันอยู่ในนั้นนะอ่าจะต้องทำอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างนะครับ ติดตามที่นี่เอาไว้นะ ส่วนกิจกรรมข่าวสารต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะ รวดเร็วว่องไวนะครับ ต้องเพจผมนะ TKrangers Game Zone นะครับ แต่ว่าทางเพจทางการเนี่ยเขาอัปเดตตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าทีมงานเขาก็ต้องทำงานตามปกตินะ เดี๋ยวเขาว่างเขาจะมาอัปเดตนะครับอ่ะกิจกรรมแชร์เพื่อนก็เหมือนกันนะครับอ่าของรางวัลนะ ไม่ใช่ว่าแชร์ปุ๊บจะได้ปั๊บนะครับแชร์แล้วรางวัลก็จะได้หลังจากจบกิจกรรมภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับอ่ะก็หนึ่งร้อยคนนกนะครับตั๋วกาชาห้าใบนะครับเอาไปลุ้นโคโรโบเรนเจอร์นะอ่าได้มานะครับเอาไปลุ้นกันนะครับ แล้วก็หีบซุ่มนะครับ อันนี้ก็ลุ้นเอาว่าจะได้กบแดงหรือกบดำนะครับ อ่าส่วนที่มันได้แน่ๆนะครับกบดำเนี่ยก็คืออันนี้นะครับอ่าลุ้นเอาว่านะครับจะได้หนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับ หนึ่งหมื่น ครั้งคือเขาไม่มีการอัปเดตนะเหลือเวลาอีกห้าวันนะครับอ่ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปช่วยกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีเพจ Facebook เยอะๆนะครับหรือว่าคนที่มีเพจ Facebook แต่ยังไม่ได้ทำนะไป like and share นะครับที่เพจไลน์ทางการนะครับก็เขาจะนับจำนวนมานะครับทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคือตัวเลขมันไม่บอกครับผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครที่เล่น Twitter ด้วยนะครับก็ไป retweet นะครับที่ LINE Rangers นะครับของญี่ปุ่นนะอ่ะกิจกรรมทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนกาชา Pick Up ตามที่บอกนะครับก็แล้วแต่ดวงนะเผื่อเป็น ไอ ดี สร้างใหม่นะครับที่ Ruby ฟรีนะครับมีเยอะแยะมากมายเหมือน ไอ ดี หก ของผมเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเสี่ยงเปิดบ้างก็ได้นะสัก สามร้อย หกร้อย นะครับแต่อยากจะให้เหลือ Ruby นะครับเอาไว้ลุ้นโคโรโบเรนเจอร์นะคือตามที่บอกนะครับว่ามันมาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับอ่ะส่วนตัวหกปีก็ตามที่บอกนะครับเหลืออีกแค่ห้าใบสุดท้ายเนอะถ้าครบหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดอะไรก็ได้นะเพราะว่าตัวเลขมันจะครบที่เก้าสิบใบนะครับอ่ะก็ขอให้เปิดได้ Ranger ที่ต้องการนะครับเพราะว่าตัวดีๆมีอยู่ในนี้นะเอาวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันประมาณนี้นะครับก็ไปติดตามนะครับเพจ Line Ranger ทางการนะครับแล้วก็เพจของผมเองนะ TKrangers Game Zone นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันประมาณนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ